ข้อเสนอตอนนี้นะครับของ LUNA Classic ผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วเรามาดูเหรียญห้าอันดับแรกด้วยกันว่าเหรียญไหนเนี่ยมีแนวโน้มนะครับที่จะ ถือครองเอาไว้นะ แล้วได้แบบว่ากำไรค่อนข้างเยอะนะครับ ในช่วง อนาคตที่จะถึงนี้ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วย
Coin Moon.
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้ก็มาติดตามชมเรื่องเกี่ยวกับ LUNA Classic นะครับ กับ TERRA Classic คือ ในช่วงนี้นะครับ ถ้าเกิดถามว่า อ่าตลาดนะครับ โดยเฉพาะ บี ดี ซี แล้วก็ตัวอื่นๆ ถามว่าดีไหม ไม่ได้ดี นะครับ หนึ่งในนั้นก็ เหตุผลเพราะคุณแกรี่เกนเซอร์นะครับ ได้โจมตี Coinbase นั่นเองนะครับ โดยการที่ สั่งระงับนะครับ ไม่ให้ Coinbase เนี่ยทำการซื้อขาย เหรียญต่างๆนะครับ ยกเว้น Bitcoin เท่านั้นที่ not security นะครับ หรือไม่ได้เป็น security เอาแหละ เดี๋ยวเราจะไปเจาะตรงนี้อีกคลิปกันดีกว่านะครับว่า เฮ้ย ตอนนี้แพทเทิร์นมันเหมือนเดิมเลย นะครับ เหรียญ Altcoin ราคาลูดลงเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น โอกาสของ PEPE นะครับ แล้วก็ LUNA แล้วก็ตัวอื่น ดังนั้นเขาก็เลยมองนะครับว่า ตอนนี้ศักยภาพเหรียญไหนนะครับที่ มีโอกาสที่จะเติบโตเพื่อเพิ่มกำไรอย่างมหาศาลนะครับ เพราะมันลูดลงมากๆเลย เราก็ต้องติดตามกันทีละเหรียญ นะครับ พอเหรียญเหล่านี้ โดนฟ้องร้อง หนึ่ง สอง โดนจัดเป็นเหรียญ Security นะครับ คือ วาฬพยายามล้างอ่ะ นะครับ ไอ้ผู้ถือ ที่ถือเหรียญเหล่านี้ ให้เยอะที่สุดแล้วกัน หรือให้หมดเลยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นผลกำไรในอนาคต นะครับ หมายความว่าเหรียญพวกนี้มันจะเป็นเหรียญ DeFi นะครับ ก็ถ้าเกิดเราเท้าความว่าเหรียญ DeFi อ่ะนะครับ กับเหรียญ อ่า Stablecoin เนี่ย จะเป็นชุด ใหญ่นะครับ ที่วาฬเนี่ยกำลังทุ่มเงินเข้ามาเล่น นะครับ แล้วผมเชื่อว่ากระแส DeFi เนี่ยกำลัง จะถึงจุดที่ อ่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของ ความร้อนแรงนะครับของตลาด แต่ฝั่งของ เอ ไอ เนี่ยตอนนี้ต้องหยุดนะครับ ต้องพยายามเบรกไว้ก่อนนะ เพราะว่า เอ ไอ ตอนนี้คนเข้าไปเยอะละ แต่ผมเชื่อว่า DeFi เนี่ยแหละนะครับ เพราะไม่งั้นทางแกรี่เกนเซอร์หรืออเมริกาเนี่ยไม่ยอมโจมตีพวกเหรียญ DeFi อย่างเช่น Curve วันนี้ก็มีปัญหาโดนแฮ็กอะนะครับ ซึ่งมีหลายๆเหตุผลเลยนะครับ ที่เหรียญไหนโดนซัดเยอะๆเนี่ย หรือเหรียญไหนแดงเยอะๆ ควรจะใส่นะครับ ส่วนไหนเหรียญไหนเขียว ปล่อยมันช่างมันนะครับ แต่คุณก็ต้องดูสัญลักษณ์หรือทรายของ Bitcoin ก่อน วันนี้ Bitcoin มีการปรับตัวลงนะครับ ที่สอง สองหมื่นเก้า เนี่ยรับไม่ไหวแล้ว ไปประมาณ สองหมื่นแปดพัน ละ ส่วนตัวนะครับ เมื่อไหร่สัญญาณว่า Bitcoin เนี่ยจะกลับมาเป็นขาขึ้นนะครับ ผมว่าใช้เวลาอีกประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ ประมาณปลายเดือนสิงหาคมนะครับ แล้วเมื่อไหร่นะราคาไหนนะครับ ที่จะเป็นราคาก้นหลุม ถ้าคิดกระบวนการแบบเดิมเลยนะครับ ตอนนั้นที่แกรี่โจมตีทั้ง บี ที ซี ทั้งเหรียญ Altcoin นะครับ บี ที ซี ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่เนาะ แต่ บี ที ซี เนี่ยลากลงถึง สองหมื่นสี่พันแปดร้อย นะครับ ฉะนั้นถ้าคราวนี้มีอัตราการลดลงที่ใกล้เคียงกัน น่าจะลดลงประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย นะครับ ที่จะเป็น เขาเรียกว่าแนวรับสำคัญนะครับ สำหรับใครที่จะเปิดฟิวเจอร์เอาไว้ในระยะกลางนะ หรือถ้าเกิดรับไม่ไหวจริงๆ คือ สองหมื่นหกพันสามร้อย หรือสามไอ้สองร้อยหกสิบสองนะครับ หรือ สองหมื่นหกพันสามร้อย ประมาณนั้นนะครับ ก็จะเป็นราคาที่ ที่เราต้องดูกันนะครับ โดยเฉพาะส่วนตัวผมนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดใครจะมาเปิดไอ้ leverage นะครับ เราก็เปิด short ตอนนี้ผมว่าต้องรอกระดานเขียวก่อนสักหน่อย เราก็ค่อย short ลงไปนะครับ แต่มันก็จะเล่นยากแล้ว ไปลองก้นหลุมดีกว่านะครับ มันก็น่าจะทำให้ ให้แบบว่า อ่า การโดนล้างพอร์ตเนี่ยมันน้อยลงนะครับ นะ ล้าง leverage ล้างอะไรพวกนี้นะครับ มันก็โดนน้อยลงนะ โอกาสมันโดนน้อยลง เพราะมาเปิดตอนกระดานแดงนะครับ มันก็คุณก็จะโดนล้างแน่นอน ล้างพอร์ตแน่นะครับ ดังนั้นตอนนี้นะครับ เขาก็ดูเหรียญห้าเหรียญนะครับ หนึ่งในนั้นก็มี Cardano เอ ดี เอ ที่ผมพูดทุกคลิปเลยนะครับ เหรียญนี้โดนเยอะนะครับ ถามว่าตอนนี้ เอ ดี เอ มีอะไรโดดเด่นบ้าง มากกว่า chain อื่นๆนะครับ มากกว่า chain ตัวอื่นๆ อย่างเช่นพวก chain เสริมพวก วี อินู นะครับ แล้วก็ อย่างเช่น ตัวของ กบ คอยนะครับ ตัวของลูฟี่นะครับ ตัวของ PawSwap เป็น PawChain แล้วอ่ะนะครับ พวกมี chain ตัวเองอ่ะ ถามว่าตอนนี้ เอ ดี เอ มีอะไรที่วานไม่มี ผมต้องตอบว่า มันก็มีหมดแหละ นะครับ แต่ข้อดีของ เอ ดี เอ อย่างหนึ่งที่วานจะใส่มาเยอะนะครับ นั่นก็คือว่า มันมี chain ตัวเองแล้วก็มี ภาษาของตัวเองนะครับ ชื่อภาษาพูทัสเนาะ แล้วก็เรื่องของ ตัวของ ไอ้ บล็อกเชนเนี่ยนะครับ ถามว่ามีความสัมพันธ์กับ Ethereum หรือเหมือนเหมือนกับเหรียญอื่นไหมที่มี chain ของตัวเอง ผมต้องตอบว่ามีหมด แต่มันดีตรงที่ว่า นะครับ เหรียญเนี่ยมันเป็นฝั่งของ Decentralized นะครับ มันไม่ได้อยู่ฝักฝ่ายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เอาอย่างเช่นนะครับ V Inu ก็มาจาก Ethereum มาก่อน นะครับ อย่าง ตัวของ PawSwap นะครับ ก็มาจาก Shibarium อย่างนี้นะครับ แล้วก็เหรียญไหนอีกเยอะแยะนะครับ มันมีต้นสังกัด แต่อันเนี้ยต้นสังกัดมันเป็น เครือข่ายของมันเอง นะครับ ฉะนั้นการเติบโตเนี่ย ถามว่าจะไปเท่ากับ Ethereum ไหมนะครับ ยาก แต่การเติบโตของ เอ ดี เอ เนี่ย ผมมองอย่างนี้นะครับว่า ให้ไปเทียบกับ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ ทั้งจำนวนอุปทานเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย ลองเทียบกันนะครับ การเติบโตในอนาคตนะ ไม่ใช่ ห้า ปี หก ปีนี้นะครับ หมายถึง สิบ ยี่สิบ ปีข้างหน้า เอ ดี เอ โตแน่นะครับ ฉะนั้น เอ ดี เอ เนี่ยก็เป็นหนึ่งทางเลือกนะครับ ถึงแม้ตอนนี้ดูเหมือนมันจะมีอะไรเหมือนกับตัวอื่นหมดแล้ว เพราะเทคโนโลยี ไอ้บล็อกเชนไอ้ในปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม พัฒนาไปไกลนะครับ จนทำให้ ความสามารถเนี่ยในการมีโปรเจกต์เนี่ยมันเทียบเท่ากับ เอ ดี เอ แล้วกัน แต่วานไว้ใจ เอ ดี เอ มากกว่านะครับ ส่วนตัวแล้วอะนะครับ เพราะว่า หนึ่งคือมันไม่ใช่มีมนะครับ สองคือเหรียญมันเป็น coin นะครับ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่โทเค็น มันจะไม่มีการเผานะครับ ถึงแม้ว่าจะมีทฤษฎี เสนอมานะครับว่าให้ให้ทำเป็นโทเค็นกึ่ง coin ไปเลยนะครับ เราก็ลดการเผาเพื่อจะ มีการเพิ่ม supply ลด supply ลด demand ลด supply อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลย เป็นจุดเด่นของ เอ ดี เอ นะครับ คือมันไปราคาไหนราคานั้นนะครับ พังราคาไหนก็พังราคานั้นเลย ข้อดีของ เอ ดี เอ ตรงนี้ สองคือ Solana นะครับ หรือ Sol อันนี้ลูกน้อง Ethereum แท้ๆ นะครับ คืออยู่ในอเมริกาเนี่ย เป็นโปรเจกต์นำร่องของ Sam Bankman-Fried ก็ควรมีไว้นะครับ เพราะว่าการเติบโตมันเติบโตได้สูง เติบโตได้สูงยังไงนะครับ คือถ้าเกิดวาฬน่ะลงทุนใน Ethereum แล้วรู้สึกตันแล้ว เขาจะไปใส่โซนะครับ คือแบบ Ethereum มันเติบโตได้ระดับหนึ่งแล้วมัน มันหรือ อี ที เอช อ่ะนะครับ มันเติบโตได้ระดับหนึ่งแล้วมันถึงฟองสบู่อ่ะ เขาก็จะไปใส่โซนะครับ แล้วใส่แบบกาวด้วยนะครับ เนาะนะครับ ถึงแม้ว่าโซเนี่ยจะเป็น centralized มากกว่า อี ที เอช เยอะแยะมากมายนะครับ แต่เอาแหละ ผมไม่ได้มองว่า centralized หรือ decentralized นะครับ อยู่ที่ว่าใครสังกัดใครแล้วตอนนี้นะครับ อ่ะ เหรียญอีกตัวก็คือ Dot หรือ Polkadot นะครับ แล้วก็ TERRA Classic หรือ Luna Classic แล้วก็ Dogecoin นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง Luna Classic ตัวเดียวนะครับ ตอนนี้ราคาก็ต่ำเตี้ยเลี่ยดินนะครับ ไป เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบ ละ และอาจจะปิดประตูร่วงลงอีกนะครับ ซึ่งแนวต้านอยู่ แปดพันสี่ร้อยสิบห้า ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัวนะครับ ฉะนั้นเขาบอกว่าเมื่อดู อี เอ็ม เอ ยี่สิบ วันเนี่ย ซึ่งอาจจะเป็นการเคลียร์เส้นทางให้ขึ้นไปเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ วันนะครับ ที่ประมาณ แปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัวตอนนี้ ผมบอกเลยว่ายาก ดีไม่ดีจะลงไป หกพัน ห้าพัน ด้วยนะครับ ถ้ากรณีที่มีข่าวฝัดมีอะไรออกมา แต่ผมคิดว่าราคานี้น่าจะใกล้ต่ำที่สุดแล้วนะครับ แล้วผมก็ไม่คิดนะ ว่าแกรี่เกนเซอร์จะเล่นแบบนี้อีกนะครับ แล้วเดี๋ยวโดน โดนสภาคองเกรสเขาไล่นะครับ ก็ต้องดูกันนะว่าผลออกมาจะเป็นยังไงนะครับ แต่ผม ผมเชื่อว่าโดนไล่อีกแหละนะครับ โดนไล่บีบไล่ทุบไล่ตีนะ เพราะว่าแกไปทำลายกระเป๋าตังค์คนอื่นนะครับ ฉะนั้นช่วงนี้นะครับ เหรียญ แอลคอย อะไรมันก็ร่วงหมดนะครับ เพราะการโจมตีของแกรี่เนี่ยแหละเป็นหลักๆ คราวที่แล้วซัดกับ Binance คราวนี้ขอ ขอกระทืบ Coinbase หน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าจะโดน Coinbase กระทืบหรือเปล่า เพราะ Coinbase เขาตั้งกติกาอะไรหลายอย่างเนี่ย แล้วเขาเส้นไม่ใช่เล็กๆนะครับ ในอเมริกาเส้นใหญ่นะ แล้วคน คนที่เข้าข้าง Coinbase เนี่ย เขาเข้าข้างได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากกว่า Binance นะ ถ้าเกิดพูดถึงกฎหมายหรือข้อระเบียบอะไรในอเมริกานะครับ เพราะ Coinbase เขามีเงินทางฝั่งนู้นอยู่นะครับ แบบชัดเจนนะครับ ฉะนั้นแกรี่นะครับ โจมตี Coinbase ถือว่า โอ้ยแกว่งเท้าหาเสี้ยนนะนะครับ เราก็ถือว่าหนักที่สุดแล้วนะ หนักกว่า Binance นะ Binance อาจจะมีผลการทำลายราคานะ แต่ Coinbase ถามว่ามีไหม มีนะครับ แต่ว่าใครจะไปโจมตี Coinbase เนี่ย คุณต้องแน่จริงๆอ่ะ backup ต้องแน่ ซึ่งแกรี่เขา backup เขาแน่อยู่แล้วนะครับ แต่มันจะกลายเป็นศึกที่สนุกนะครับ เราจะได้ดูกันนะนะครับ ว่าพอจบนะครับ เรื่องของคดีเนี่ย ก็จะมาเป็นแบบเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวผมว่าเรื่องของไอ้ Coinbase เนี่ยจะใช้เวลาประมาณสัก สองสาม วันนะครับ ปลายสัปดาห์นี้หรือไม่ก็ต้นสัปดาห์หน้านะครับ น่าจะเริ่มเคลียร์กันละนะครับ อาจจะเหมือน Binance นะครับ ที่ในตอนนั้นมีการฟ้องร้องนะครับ โอ้ยกันมันเลยนะนะครับ ก็ต้องติดตามในคอนเทนต์ต่อไปนะ เอาแหละนะครับ เราไปอีกข่าวด้วยกัน ก่อนที่จะไปอีกข่าวนะครับ ท่านใดที่จะฝาก LUNA Classic แล้วตอนนี้อยากได้กินดอกเยอะๆ ผมแนะนำเลยกระดาน Bitget นะครับ ก็สมัครใต้ลิงก์นี้นะครับ เราก็ลองฝาก LUNA Classic ได้ก็ได้ดอก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเยอะนะ ใครจะทำการ staking เอาไว้นะครับ ผมก็แนะนำนะนะครับ กระดานนี้ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับ อยู่ใน Top ยี่สิบ ของ Coin Market ก็ระดับ Tier สองนะครับ ก็สามารถที่จะซื้อ สามารถที่จะฝากกันได้นะครับ หรือจะสนับสนุนช่องก็แนะนำเหรียญ บี จี บี นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญต้นน้ำกลางน้ำแล้ว ถ้าเกิดกระดานมีสภาพคล่องเยอะๆ หรือหลัง halving เนี่ย จากราคาประมาณ ศูนย์จุดสาม เนี่ย ศูนย์จุดสี่ มันก็อาจจะโตไปถึง สิบถึงยี่สิบ ดอลนะครับ กินกำไรสบายๆเลยนะครับ ฉะนั้นช่วงนี้ก็ใจเย็นๆนะครับ โฮไว้เยอะๆ สะสมไว้เยอะๆนะครับ พอมันมันจะเป็นช่วงที่ใกล้แล้วนะครับ ที่ตลาดเนี่ยจะเข้าสู่กระแสเงินหมุนอีกรอบหนึ่งนะครับ ที่ราคาจะไปอีกรอบหนึ่ง ซึ่งผมเชื่อว่าปลายเดือนนี้แหละนะครับ จะมีเรื่องของ Bridge มาด้วยนะครับ เป็นสกุลเงิน Bridge นะครับ ตอนนี้ผมก็ตามข่าวจากคุณโรเบิร์ตคิยาสกิอยู่นะครับ เขาบอกว่า Bridge เนี่ยจะ peg ด้วยทองคำนะครับ แท้ๆเลยนะครับ แล้วก็หนึ่ง Bridge ก็จะเท่ากับ สามพัน ดอลลาร์นะครับ คือแล้วระบบเนี่ยมันก็จะเป็นเป็น coin นั่นแหละนะครับ ในการชำระเงินอะไรพวกนี้นะครับ ก็ได้รับความน่าเชื่อถือมีต้อง สามสิบ กว่าประเทศนะครับ รวมถึงฝรั่งเศสกับแอฟริกาใต้เนี่ยอาจจะเข้าร่วมด้วยนะครับ ฉะนั้นดอลลาร์เจอศึกนะนะครับ ผมคิดว่าดอลลาร์เขาเขามีไม้ตายอยู่แล้วล่ะที่จะสู้นะครับ พี่อเมริกันเนี่ยนะครับเขามีไม้ตายอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่า เขาต้องปล่อยให้ดอลลาร์นะครับ มันขึ้นครั้งสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะโดนตบเพื่อ อ่านักลงทุนเนี่ย เขาจะมีการ ลงทุนนะครับ แล้วก็โยกย้ายเงินอะไรพวกนี้นะครับ กลับไปกลับมาตลอดนะครับ เพราะว่า ถ้าฝั่งหนึ่งโตเกินไปก็จะเกิดการเก็งกำไรแบบ แบบชนิดที่ว่า อ่าฝั่งฝั่งหนึ่งฝั่งใดได้เปรียบเกินไปนะครับ ตอนนี้นะครับเขาชุมชนเขาก็มีการเสนอนะครับ proposal นะครับ เสริมกำกับดูแลการกระจายอำนาจนะครับ ในการใช้แพลตฟอร์มตรงนี้เขาชื่อว่า Commonwealth นะครับ ด้วยข้อเสนอที่ส่งโดยผู้ตรวจสอบความถูกต้องของ Terra Luna Classic Happy Kitty Crypto ได้ผ่านแล้วนะครับ ผู้ดูแลระบบของ Commonwealth นะครับ ปัจจุบันจำเป็นต้องเพิกถอนสิทธิ์และส่งต่อการเข้าถึงให้ Joint แอล วัน Take Force นะครับ ผู้พัฒนาหลักนะครับคือ Win Goyen นะ ผมก็สะกดไม่ถูกหรอกครับ ฉะนั้น proposal นี้ หนึ่งหนึ่งหกสาม หกห้าสาม นะครับ ก็จะเสริมสร้างพวกธรรมาธิบาลนะครับ การกระจายอำนาจ การเปลี่ยนผ่านนะครับ สู่ สู่ไอ เชนของเขานะครับ หรือเครือจักรภพนะ ผ่านอย่างเป็นทางการโดยชุมชนของ TERRA LUNA Classic นะครับ ฉะนั้นคะแนนเสียงอันนี้ได้รับถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกัน สามเปอร์เซ็นต์ โหวตงดออกเสียง และคนอื่นๆโหวตปฏิเสธข้อเสนอ ดังนั้นชุมชนจึงสนับสนุนข้อเสนอ ปรับปรุงธรรมาธิบาลและการกระจายอำนาจในตัวของบล็อกเชนของเขาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฉะนั้นผู้ตรวจสอบเนี่ยมี สี่สิบ รายลงคะแนนผู้ตรวจสอบว่าถูกต้อง ยี่สิบห้า ราย เช่น Allnode นะครับ One Mac Free นะครับ ที ซี บี Jesus is Lord นะครับ Stake Bin และ Lunark นะครับ อนุมัติข้อเสนอเป็นที่เรียบร้อยตรงนี้เขาต้องการที่จะมุ่งมั่นนะครับ ที่จะพัฒนาตัวของการกระจายอำนาจต่อไปก็จะมีการส่งมอบให้ แอล หนึ่ง เลยนะครับ เพราะคนไว้ใจ แอล หนึ่ง มากที่สุด คนอื่นกะโหลกกะลามากนะครับ ขนาด Binance เนี่ยส่งข้อเสนอว่าอย่ามิ้นเหรียญนะครับ ตอนนี้ก็ อุปทานจาก ห้า จุดหนึ่ง ล้านล้านนะครับ กลับมา ห้าจุดแปด ล้านล้านอีกแล้วนะครับ จาก หกจุดเก้า ล้านล้านนะก็ถือเยอะเลยนะครับ เผานิดเดียวเองนะครับ แล้วคุณไปมิ้นเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นเพราะว่าหนึ่งคือเงินหายนะครับ สองครั้ง แล้วก็เรื่องของการโดนแฮ็กนะครับ ฉะนั้นตอนนี้นะครับทาง คุณเอ็ดเวิร์ดคิมนะครับ ก็ให้คุณ เร็กซ์เนี่ยเข้ามาดูแลด้วย แล้วบิลโบแบ็กกินนะครับ เข้ามาดูแลเรื่องของระบบ แล้วก็เป็นทีมพัฒนาหลัก ก็ว่ากันนะครับว่า อาจจะเป็นยังไงนะ ส่วน Solana นะครับ ก็เป็นหมารอบกัดเหมือนเดิมนะครับ ก็ พอเวลา Luna Classic ทรงมันจะดูดีแล้วนะครับ ก็ปล่อยข่าว FUD ออกมาจะถึงหนึ่งดอลอะไรหรือเปล่านะครับ โดยทั่วไป ช่วงนี้นะครับ ข่าว FUD ก็ต้องระวัง นั่นหน่อยนะครับ Fat Man นะครับ เพราะว่าช่วงนี้อเมริกาเอาเต็มที่แหละนะครับ ก็ปลดปล่อย Fat Man ออกมาด้วยนะครับ เมื่อวานก็มีข่าว Fat Man ก็จะเปิดโปง จูนะครับ ซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ ของ อ่า Three Arrow Capital นะครับ ที่มาเปิดกระดานแล้วก็ให้ AirDrop นะครับ เขาก็จะมีการแบบว่าออกมา FUD จูนะครับ โดยเฉพาะเลยแล้วก็ Three Arrow Capital ก็ต้องดูกันนะครับว่า อ่า ต่อไปเนี้ยคืออะไรนะครับ แต่ผมคิดว่า FUD ต่อไปเนี่ย อ่า ทาง Fat Man จะมาแล้วนะครับ ซึ่ง ทฤษฎีสมคบคิดนะ Fat Man ก็เป็นลูกน้องของแซมแบงค์แมนไฟโดนโดนรับจ็อบมานะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปนะว่า อ่า FUD เนี่ยน่าจะเล่นเล่นประเด็นนี้มากกว่านะครับ เอาแหละนะครับ เรามาดูข่าวสุดท้ายกันนะครับ ก็เปลี่ยน คือธนาคารใหญ่ที่สุดของฮ่องกงให้การสนับสนุนคริปโต แต่มีบางอย่างที่จับได้ตอนนี้นะครับ ตลาดโลกนะครับกำลังจับตาดูการประชุมอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ ในสัปดาห์ที่แล้วนะ นะครับ โดยคาดการณ์ว่าจะสูงกว่า แล้วก็มีการปรับตัวของอัตราดอกเบี้ย ลิน แยนชางนะครับ ผู้อำนวยการของธนาคารพาณิชย์นะครับของ ฮังซังแบงค์นะครับฮังซังแบงค์นะครับ ก็ เป็นธนาคารท้องถิ่นที่ใหญ่ที่สุดในฮ่องกง เขาก็กล่าวว่านะครับ การว่าอัตราดอกเบี้ยจะสูงขึ้นเนี่ย แต่เสริมว่าจะมีการเพิ่มนั้นจะเกิดขึ้นเพียงชั่วคราวเท่านั้นนะครับ หมายถึงค่าเงินดอลลาร์นะครับ เขาก็เขาก็ประมาณไว้แล้วนะครับ ฉะนั้น เขาก็ และเนื่องจากความกังวลเนี่ยที่เพิ่มขึ้นของธนาคารจึงรับทราบความจำเป็นนะครับ เรื่องของตัวการเข้ารหัสลับบล็อกเชนและธนาคารได้กำหนดหลักเกณฑ์ธุรกิจด้วย นะครับ แล้วก็สินทรัพย์เหมือนต้องดำเนินการธุรกิจเหล่านี้และสามารถที่จะเปิดบัญชีธนาคารที่มาตรฐานได้นะครับ เพื่อจะรับใบอนุญาตเขาเรียกว่า Approval in Principle นะครับ หรือ เอ ไอ พี นะครับ ตรงนี้ที่จะ ผ่านจากสำนักคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ตามประกาศของธนาคารนะครับ ฉะนั้นเขาก็เชื่อว่าการปรับอัตราดอกเบี้ยนะครับ ก็จะมีการปรับอัตราเพิ่มเติมได้นะครับ ก็คือเราก็พอรู้แล้วว่า ศูนย์จุดสองห้า เนี่ย นะครับ ทางอเมริกาเขามีการปรับเรียบร้อยเวียนเชงนะครับ ก็ยอมรับว่าอัตราดอกเบี้ยสูงในปัจจุบันของฮ่องกงเนี่ยตรงกันข้ามกับอัตราดอกเบี้ยของแผ่นดินใหญ่นะครับ และภูมิภาคเนี่ย ก็มีความใกล้เคียงและทำให้ต้อง ต้องการสินเชื่อธนาคารนะครับโดยรวมถึงการชะลอตัวด้วย นะครับชะลอตัวลงแล้วเขาคาดการณ์ว่าการเติบโตสินเชื่อจะเผชิญกับแรงกดดันในปีนี้นะครับอย่างไรก็ตามเขาก็ยังแสดงความหวังอันริบหรี่นะครับโดยกล่าวว่ามันจะไม่ ไม่รอนานนะครับก่อนที่จะลดขนาดลงนะแล้วเขาก็ระบุว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีหน้านะครับอาจทำให้การเติบโตสินเชื่อดีขึ้นนะครับก็น่าจะเกี่ยวกับคริปโตด้วยเพราะสินเชื่อเนาะนะครับเพราะว่าเขา ให้กู้ยืมก็จะจะเป็นฝั่งของคริปโตด้วยนะครับจากนั้นสถิติล่าสุดของธนาคารฮ่องกงได้เปิดเผยว่าการเติบโตของสินเชื่อ ต่อปีนะครับติดลบตั้งแต่เดือนพฤษภาปัจจุบันอยู่ที่ลบ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เยียนชางก็อ้างว่าอัตรากู้ยืมลดลงในแผ่นดินใหญ่นะครับแล้วก็อุตสาหกรรมธนาคารของฮ่องกงก็มีการเติบโตของสินเชื่อที่ชะลอตัวลงนะครับฉะนั้นอัตราดอกเบี้ยระหว่างธนาคารที่เสนอในระดับสูงของดอลลาร์ฮ่องกงนะครับที่มีตัวย่อว่า เอช ไอ บี โอ อาร์ นะครับในปัจจุบัน ก็ถูกระงับปริมาณการกู้ยืมขององค์กรเนาะนะครับแม้ว่าสภาพแวดล้อมนะครับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยสูงเยียนแชงก็คาดว่าเฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกเพียงครั้งเดียวส่วนตัวผมไม่น่าจะครั้งเดียวนะไม่น่าจะ ไม่น่าจะหยุดที่เดือนกันยานะครับเพราะไม่งั้น ดอลลาร์พัง นะครับ เพราะผมสังเกตในเดือนกรกฎาแล้วนะครับที่ดอลลาร์ ลงไปถึงลบเก้าสิบเก้านะครับประมาณเก้าสิบเก้านะครับจากร้อย กว่าๆนะครับลงไปเก้าสิบเก้าดีว่า อีกสัปดาห์หนึ่ง มีการขึ้นดอกเบี้ยนะครับไม่งั้น ดอลลาร์จะไม่มีความได้เปรียบเลยนะครับฉะนั้นผมเชื่อว่า จะเพิ่มต่อไปเรื่อยๆแน่นะครับจะไม่อยู่อีกครั้งเดียวแต่ อ่ะเอาแหละนะครับเยียนชางเขาบอกแล้ว อ่ะกะอีกนะอีกครั้งเดียวพอนะครับเพราะว่า เขาเขาก็ดูนะครับเรื่องผลกระทบของคริปโตนะ นะครับ แล้วก็จะรักษาระดับนี้ไว้อีกหลายเดือนนะครับฉะนั้นการคาดการณ์ของเขาแนะนำให้มีการปรับลดดอกเบี้ยในปีหน้าโดยแรงหนุนจากการชะลอตัวของอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐที่ สามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมิถุนายน ในแง่การจัดการการหาเงินทุนเพื่อ การค้านะครับเยนแชงก็ตั้งข้อสังเกตว่าอัตราดอกเบี้ยสูงก็จะทำให้การจัดหาเงินทุนเพื่อการค้าได้รับการจัดการโดยภูมิภาคที่ใกล้เคียงโดยบริษัทนะครับถึงกับยับย้ายไปยังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนื่องจากแรงกดดันต่ออุตสาหกรรม ในฝั่งของจีนแผ่นดินใหญ่นั่นเองนะครับเราก็ต้องดูกันต่อไปนะว่า สินทรัพย์ดิจิตอลเป็นยังไงนะครับเขามาดูตรงนี้นะครับ เกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิตอลเกี่ยวกับการเติบโตสินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ยคณะกรรมการกำกับดูแลหลักทรัพย์นะครับของจีนและหน่วยงานการเงินของฮ่องกงได้จัดประชุมโต๊ะนะครับ แล้วมีการสำรวจความยากลำบากของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เสมือนจริงนะครับ หรือต้องเผชิญกับเยียนแชงก็คือเรื่องของ Metaverse นะครับตรงนี้ แล้วก็ในการปฏิบัติคำแนะนำหน่วยงานกำกับดูแลและช่วยเหลือบริษัทเหล่านี้นะครับ จนตอนนี้ มีเพียง โอ เอส แอล และ HashKey นะครับ ที่เป็นแพลตฟอร์มการซื้อสาย ขาย สินสินทรัพย์พวกดิจิตอลหรือสินทรัพย์เสมือนนะครับ แพลตฟอร์มเท่านั้นที่สามารถรับการอนุญาตได้ เนื่องจากมีขั้นตอนที่ยุ่งยากนะครับในการรับรอง ฉะนั้น เอ ไอ พี แห่งซังแบงค์นะครับเขาก็กล่าวว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้รับการสอบถามเกี่ยวกับเรื่องนี้มากนะ หมายความว่าการได้รับอนุญาตกล่าวว่าจะต้องเป็นตามกำหนดนะครับ ตามข้อเรียกร้องของรัฐต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นความท้าทายของธุรกิจใหญ่นะครับ ที่จะเข้ามาสู่ในตลาดคริปโตในระยะเวลาอันสั้นนี้นะครับ ฉะนั้น ในข่าวนี้ก็เกี่ยวกับทางฮ่องกงก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ลองติดตามดูนะนะครับ ข่าวเกี่ยวกับฮ่องกงเขาก็ พยายามเบรกเกี่ยวกับสินทรัพย์คริปโตเคอเรนซีออกไปนะครับ แต่ส่วนตัวผมเชื่อว่าเขารอ สกุลเงินบิตออกมาก่อน น่าจะมีความชัดเจนเรื่องของใบอนุญาตมากขึ้นนะครับ ก็ต้องดูด้วยกัน เอาแหละข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ อ่า Mission New Moon VIP แล้วก็ LUNA Classic นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ฝาก อ่ากระดาน Bitget ไว้ด้วย ผมก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนการลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับวันนี้ผมหวังว่า LUNA หรือ TERRA จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดี